มาที่เรื่องราวของ ผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้เราดูแลสุขภาพในช่วงโควิดนะคะ มันมีคำหนึ่งที่เรียกว่าเป็นคาเวียร์หรือว่าผำนะคะ หรือบางทีก็เรียกกันว่าไข่น้ำใช่ไหมคะ มันเป็นยังไงคะวันนี้คะ
โอ้สวัสดีพี่ตาก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะ ประเด็นร้อนจริงๆนะวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะร้อนมากค่ะ
พอประเด็นร้อนปุ๊บหลายคนจะเครียดแล้ว
โอ้เครียดแล้วก็สุขภาพไม่ดีนอนน้อยใช่ค่ะ
อ๋อ ใช่เดี๋ยว จะนอนไม่หลับค่ะ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลสุขภาพของคุณแบบองค์รวมเลย
ค่ะ
นะคะ และจะมาพูดถึงความมหัศจรรย์ของพืชชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ที่พี่ตาพูดเจ้าผำ
ค่ะ ผำนี่จะเป็นสีเขียวๆใช่ไหมเขียวๆเขียวๆคล้ายๆสาหร่าย
ใช่ใช่ใช่ ใช้แค่สาหร่ายคล้ายๆไข่กุ้ง
แต่มันเป็นเม็ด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 ค่ะ
ใช่เป็นเม็ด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 คือต้องบอกว่าเจ้าผำตัวนี้คุณผู้ชมหรือว่าไข่น้ำหรือเขาได้ฉายาว่าเป็นคาเวียร์สีเขียว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเจ้าผำตัวนี้นะคุณผู้ชมเขามีผลงานวิจัยเขามีการรายงานมาแล้วว่าเขามีโปรตีนที่สูงมากๆแล้วก็ให้แคลอรี่ที่ต่ำมากๆประโยชน์ของเขาคือโปรตีนสารอาหารไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่วิตามินนะคะและสิ่งสำคัญเลยคือตัวโปรตีนของเขาเนี่ยมีครบอยู่ในเจ้าผำพืชตัวนี้
โอ้ ค่ะ โปรตีนสูงแคลอรี่ต่ำโอ้โหเหมาะกับสุขภาพเลยค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วต้องบอกเลยนะคะว่ามันเป็นพืชท้องถิ่น
ค่ะ
ต้นกำเนิดของเขาคือเขาเป็นพืชท้องถิ่นที่เกิดขึ้นทางอีสานแล้วก็ทางเหนือ
อ๋อ
คือตัวมิ้นเองเป็นคนเชียงรายตอนเด็กๆอ่ะคุณแม่จะลงไปตักในน้ำเลย
ค่ะคุณมิ้น อ่า ค่ะ
ใช้ตะแกรงนะลงไปตักตักตักเสร็จปุ๊บเอามาล้างล้างล้างประมาณ 3-4 น้ำให้มันสะอาดแล้วต้องเอาไปปรุงสุกเท่านั้น
ค่ะ อ๋อ
ถึงจะได้ประโยชน์ของเจ้าผำตัวนี้
ค่ะ
แล้วจะทำเป็นไข่เจียวบ้างแกงใส่หอยบ้างนะคะหรือว่าอาจจะแกงใส่หน่อไม้นะคะได้กินตอนเด็กๆแต่แปลกใจมาก
อือหือ
พอโตขึ้นมาอายุเลข 4ทำไมถึงไม่เคยกินเจ้าผำตัวนี้อีกเลย
อ๋อมันหายากป่ะ
มันหายากแล้วค่ะพี่ตาและที่สำคัญคือมันจะขึ้นเฉพาะในน้ำที่อุดมสมบูรณ์และสะอาดเท่านั้น
อ๋อ ค่ะ
อย่างที่บอกว่าเขามีผลงานวิจัยเยอะมากว่าเจ้าผำเนี่ยมันมีประโยชน์กับร่างกายจริงๆเพราะเขาเป็น superfood
อืม
superfood หมายความว่าพืชชนิดนี้ต้องมีประโยชน์กับร่างกายจริงๆถึงจะมีผลงานวิจัยออกมา แน่นอนเจ้าผำตัวนี้ไม่สามารถที่จะปลูกเองได้เลี้ยงเองได้
อ๋อมันต้องขึ้นตามธรรมชาติเหรอคะแล้วขึ้นในน้ำที่สะอาดอุดมสมบูรณ์อ๋อค่ะ
มันต้องขึ้นตามธรรมชาติ ใช่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าประโยชน์เขาดีแบบนี้เราจะไปหาทานตอนนี้ก็ไม่มีณปัจจุบันก็เลยมีเจ้าของผลิตภัณฑ์ท่านหนึ่งที่เล็งเห็นประโยชน์นะคะของเจ้าผำตัวนี้เฮ้ยคนทานเข้าไปแล้วได้ประโยชน์แบบองค์รวมกับร่างกายเขาก็เลยผลิตขึ้นมาในรูปแบบของแคปซูลคือดีมากคุณผู้ชมมิ้นบอกเลยชื่อว่า
ใช่ อืม
Green Onyx อยู่ในรูปแบบของแคปซูลเราจะรับประทานแค่วันละ2เม็ดเวลาไหนก็ได้หลังอาหาร
อืม อืม
สิ่งที่ได้กับร่างกายของเรา
ค่ะ
อย่างตัวมิ้นเองอ่ะพี่ตามิ้นเป็นคนที่ตื่นเช้ามากตี
ค่ะ ค่ะ
4ตี 5 6 โมงต้องตื่น
โอ้นอนน้อยอา
ทุกครั้งที่ลืมตาออกมาปุ๊บสมองทำงานแล้ว
ค่ะ
ร่างกายทำงานแล้วเพราะว่ามิ้นไปวันหนึ่งนะ 3-4 รายการทุกรายการต้องใช้สมองหมดเหมือนคล้ายๆกับพี่ตาทุกอย่างเราต้องมีสคริปต์เราต้องคุยกับคนเราต้องใช้ไหวพริบทุกอย่างแล้วมิ้นขับรถเองกว่าจะถึงบ้าน
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม
4-5 ทุ่มอย่างวันนี้เราเลิกงาน
ค่ะ
3 ทุ่มกว่ามิ้นจะนอนก็เกือบเที่ยงคืน
ค่ะ ค่ะ
ตี 4ตื่นแล้ว
อ๋อ
ไปตรวจร่างกายทีไรคุณผู้ชมขาคุณหมอบอกเลยค่ะสุขภาพแย่สุขภาพแย่คุณมิ้นกลับไปดูแลตัวเองอะ
ค่ะ ก็เลยกลับมานี่เลยใช่คะ
ใช่ทานอาหารให้ครบ5หมู่มันออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอและมิ้นเลือกเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
search เลย superfood ที่ให้สุขภาพองค์รวมคือพืชชนิดไหนจะขึ้นมาตัวแรกคือผำ ซึ่งวันนี้เจ้าผำอยู่ในนี้เรียบร้อยและในนี้เนี่ยมีวิตามินถึง
ค่ะ
13 ชนิด เรียกว่าผสมผสานมัลติวิตามินอยู่ในนี้แล้ว
ค่ะ
สิ่งที่ได้กับตัวมิ้นเองคืออะไร กินวันละ 2 เม็ดหลับสบายมาก ตื่นเช้ามาเฮ้ยลืมตาปุ๊บ fresh ที่
อ๋อ
มีแรงทำงานและที่สำคัญนะไม่ง่วงเหงาหาวนอนระหว่างวัน มันทำให้สมองมิ้นอะไม่เบลอไม่อ้องอะแล้วก็ใครที่กำลังป่วยอยู่ตอนนี้พักฟื้นอยู่ในตอนนี้เหมาะมากๆที่จะทาน
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเพิ่งจะหายป่วยมา
ค่ะ
ทานเลยค่ะ ดีกับสุขภาพจริงๆใช่
เหมาะกับคนที่พักฟื้นคนที่เพิ่งหายป่วยหรือคนที่อยากบำรุงตัวเองดูแลตัวเองให้แข็งแรงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่เขามีสโลแกนนะคะว่าฟื้นฟูร่างกายทานง่ายนะคะไม่หนักแคลนี่วันนี้มิ้นบอกเลยนะคะว่ามิ้นจัดเซตเห็นผลให้คุณผู้ชมดีกว่า
ค่ะ อ๋อ
ใครที่อยากจะดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเสียเงินแล้วต้องคุ้มนะคุณผู้ชม การันตีด้วยตัวมิ้นเอง 1 กระปุก 600 บาทไม่ต้องซื้อ วันนี้เอาไปเลย 3 กระปุกจากราคา 1,800 บาทค่ะพี่ตะมารายการพี่ตะทั้งที
ค่ะ
ลดให้เลยเหลือ 990 บาทเท่านั้น
โอ้โฮคุ้มค่ะ
990 บาทเอาไปเลย
อืม
3 กระปุกนะคะคุณผู้ชมกดและโทรเดี๋ยวนี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชมที่หมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ
02 081 0123 02 081 0123 หรือ add ไลน์มาก็ได้นะคะที่ Amory Thailand นะคะคุณจะซื้อช่องทางไหนก็ได้หรือสแกน
อืม
QR Code หน้าจอก็ได้วันนี้มิ้นให้ไปเลยแบบนี้ 1 กระปุกนะคุณผู้ชมพิเศษสุดๆเลยนะ 1 กระปุกแบบนี้คุณผู้ชมพกมาให้เลยนี่เลยค่ะ
ค่ะ
2 กระปุกและ 3 กระปุกเอาไปเลยแบบนี้ 3 กระปุกจาก 1,800 คุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายเอาเป็นเซตเห็นผลเพื่อสุขภาพของเราหรือคนในครอบครัวมิ้นให้ไปเลย
ค่ะ
990 บาท
ค่ะ
02 018 0123 เบอร์จำง่ายถ่ายรูปไว้นะคะหรือสแกน QR Code ก็ได้ Amory Thailand คุณผู้ชมส่งฟรีให้ด้วยเก็บเงินปลายทางก็ได้แต่ต้องโทรให้ทันตอนนี้ที่
ค่ะ
02 081 0123 หรือ add ไลน์มาที่ Amory Thailand คุณผู้ชม 3 กระปุกกับพี่ตะ
ดีค่ะคุ้มมากถ้าอยากสุขภาพดีต้องรีบตัดสินใจ
ใช่ค่ะพี่ตะนะคะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณ